Asme Asme อยู่ไหน
หนูอยู่ในห้องน้ำ
มาได้กลิ่นลูกอม หนูเอาลูกอมไปกินในห้องน้ำหรือเปล่า จูบะจูบกลิ่นโคล่า
ไม่ใช่อันนี้มันคือสบู่จุ๊บะจุ๊บเฉยๆแต่กินมันเป็นโคลา
แล้วมันอาบน้ำสระผมได้ใช่ไหม
ใช่
ไหนลองไปดูซิ ไหนลองดูซิ ฟองเยอะหรือเปล่าอ่ะ
นี่ฟองสีชมพูด้วยนะ
หอมไหมคะ
หอมเหม็น
ทำไมกลิ่นมันเหมือนอันนี้เลยอ่ะ กลิ่นเหมือนจูบะจูบโคล่าอันนี้เลย
มันเหมือนมากเพราะมันเป็นสบู่โคลา
หอมมากเลยอ่ะ กลิ่นเหมือนลูกอมเลยอ่ะ
ใครเล่นเฟซอย่าลืมไปซื้อด้วยนะ
ซื้อที่ไหนคะนี่ ในเฟซแม่เหรอคะ
ใช่ค่ะ ความจริงก็มีในห้างนะคะ
ในช่วงนี้ถ้าใครไม่อยากไปเยอะห้างก็มาสั่งซื้อที่คุณแม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค ให้Asmeอาบน้ำสระผมกันนะคะเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย